หน่อไม้ มีคนส่งมาให้นะคะ รู้ไหมว่าคืออะไร มีคนส่งมาให้นะคะ มันเป็นหน่อไม้นะคะ หน่อไม้นี้ท่านได้แต่ใดมา คนที่ให้มานะคะ เป็นเจ้าของช่องดัง มีวิว 8,000 วิวเลยนะคะ นี่ 8K วิว หน่อไม้นะคะ โอ้โห นี่เขาเรียกว่าหน่อไม้อะไรคะเนี่ย เราเป็นแฟนคลับเขานะคะเนี่ย เราเห็นเขาเก็บหน่อไม้หักดังเปาะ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  มาจากหลายๆ หลายๆ เนี่ย แบบนี้เลย เปาะเปาะหักมาจากน้ำมือของเขาเลยนะคะ หลายๆป่าเลยอะ เราไม่คิดเลยว่าเราจะได้กินนะ โอ้ เรามีบุญมากเลยนะเนี่ย โชคดีมากๆเลย ดูสิ โอ้ หน่อไม้ไม่เคยเห็นหน่อไม้แบบนี้เลยอะ เคยกินแต่หน่อไม้ไผ่ตรงอะไรแบบนี้นะคะ อันนี้คือหน่อไม้ เขาเรียกว่าอะไรคะ หน่อนางดินอะไรที่เจ้าของช่องเขาพูดถึงเนี่ยนะคะ ถ้าใครรู้จักก็คงจะทราบนะคะว่าเจ้าของช่องนี้คือใครนะคะ มันคงจะอ่อนมากนี่มีอันเล็กๆแบบนี้น่าจะอ่อนนะคะเนี่ย เยอะเลยอ่ะ โอ้ยนี่คนน้อย คนน้อย น่ารักมากคนน้อยอันนี้นะคะ เยอะแยะเลย ไหนอยากรู้ว่าข้างในมันเป็นยังไงนะคะเนี่ย เดี๋ยวเอามีดมา ลองแกะดูหน่อยสิ แกะอันน้อยนี่เนาะ น่ารักดีอะ ข้างในเป็นไงอะ
มีจะบาดอีกไหมเนี่ยไม่เคยเห็นน่ะหน่อไม้แบบนี้อ่ะแกะแบบไหนเนี่ยแกะแบบนี้ใช่ไหมเนี่ยโอ้ย
หน่อไม้ 8,000 วิว
ต้องแกะออกหมดเลยอย่างนี้ใช่ไหมคะเนี่ยกินได้ยังคะเนี่ยมันก็ยังแบบรู้สึกแข็งๆอยู่นะคะตรงนี้หรือว่าเรา
อุ้ยนี่ขนาดอันน้อยๆนะคะ อันน้อยๆ น่าทานจังเลยอ่ะ อ่อนๆ อ่อนๆ และอันนี้ ต้นใหญ่ๆเนี่ย ค่าส่งก็แพงนะคะ ค่าส่งก็แพงมากเลยค่ะ โอ้ยขอบคุณมากเลยนะคะเนี่ย ขอบคุณมากๆค่ะ ใจดีจังเลย ขอให้ร่ำขอให้รวยนะคะ ขอให้ช่องปังๆนะคะ ปังๆเลยค่ะ ปังๆนะคะ แล้วส่งมาอีกนะคะ ปึ๊บ ไหน แกะดู แกะดู อยากเห็น อยากเห็น อันใหญ่จะเป็นยังไง แกะงี้ไหมอะ เนาะ ใช่ใช่ อย่างนี้แหละ ปกติจะซื้อที่เขาแกะแล้วนะคะ ไม่ค่อยได้แกะเองนะคะ เดี๋ยวเจ้าของบอก อ้าว แกะเยอะไป ตรงนี้มันยังแข็งอยู่อะ แต่ตรงนี้มันอ่อนแล้วอะ เราต้องเอาอันนี้ เอาออกแค่ไหนไม่รู้ เอาออกแค่ไหนคะเนี่ย กินได้ยัง ตรงนี้ทำไงคะ ตรงยอดมันทำไงอะ อุ้ย ตัดยอดเดี๋ยวเขาจะดุเอาไหมเนี่ย เจ้าของ ก็มันไม่มีเนื้อแล้วคะเนี่ย มีไหมอะ อ่ะ ไปเรื่อยๆนะ ไม่มีนะ กินไม่ได้ มีอยู่นิดเดียวอะ เอาแค่นี้แล้วกันเนาะ ขอบคุณหลายเด้อ น้องสาวที่น่ารัก อันนี้เหมือนต้นไผ่เลยนะคะ ตรงเนี้ยเหมือนต้นไผ่เลย อุ๊ย แสงไม่มี อุ๊ย ตรงนี้ก็อ่อนนะคะเนี่ย เห็นเขียวๆแบบเนี้ยอ่อนด้วยอ่ะ กินได้ไหม เนี่ย ดังป๊อๆเลยค่ะ ดังป๊อๆเลยอ่ะ เนี่ย เปาะ เปาะ เปาะอย่างนี้เลยนะคะ นี่ขนาดตรงปลายๆมันนะคะเนี่ย ดังเปาะๆอย่างนี้ต้องเก็บเอาไว้กินใช่ไหมคะเนี่ย เดี๋ยวเอาไว้ต้มนะ เดี๋ยวเอาไว้ต้ม นะคะ นี่ก็คือหน่อไม้นะคะ ที่น้องส่งมาให้นะคะน้อง ค่าส่งก็แพงมากเลยนะคะ มีน้ำใจที่จะส่งมาให้ชิมนะคะ เป็นหน่อไม้ที่มาจากป่าในอเมริกานะคะ ที่รัฐเวอร์จิเนียนะคะ หน่อไม้เรียกว่าหน่อไม้อีหยังก็บ่ทราบนะคะ เพราะว่าไม่เคยเห็นลายนี้มาก่อนนะคะ เยอะมากนะคะ ก็จะเอาทำกับข้าวทานนะคะ เป็นหน่อไม้ที่อร่อยที่สุดในโลกนะคะ เพราะเป็นหน่อไม้ 8K View นะคะ ที่เจ้าของส่งมาให้เองเลยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ